สีอะ สี มา เอา ข้าวมีให้กินไม่กินกันกินถั่ว เอาทั้งหมาทั้งแมวเลย อ่ะ เอาสีกินมีไหมนี่ พอแล้วเหรอ หืม หืม เอาพี่ตา โอ้ย ไป ถอยกันสิ หืมเป็นยังไง ยัง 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 หมันก็ทำแล้วพวกมึงนี่ยังจะเก่งกันอีก
ไม่มั่งน่าจะหมันหลุดหรือเปล่า มั่งอะ
จน5 ทุ่มแล้วพวกมึงยังไม่หลับไม่นอนกันอีกพวกมึงนี่ หืม เอานั่นก็เล่นหลอดกัน นี่ก็จะตีกัน มั่งถอยเลยมีถอยเลย มันรู้เรื่องกันนะ มันใช่เวลาไหมนี่5 ทุ่มแล้วนี่ไปหาหลับหานอนกันเลย หืม อย่ามานั่งทำตาแดงใส่อีก ยัง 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 หืม ยังจะเก่งอีก นี่ขนาดต่อหน้านี่นะ หืม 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 ไปหานอนกันเลย